เต็มระบบ
กล้องกล้วยจ้า
เดี๋ยววันนี้นะครับเขามีกบทอดข้างทางที่เพชรบูรณ์ขายเราเดินมาผ่านร้านเราเจอพอดี เป็นกบทอดแบบว่าพิเศษนี่พิเศษ
นู่นในนกเขาคูจุก จุกรูนกมันเรียกดูหาชูมัน
ว่าขอ ลองเสียงว่า
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับอยู่กับลุงโทนี่นะครับแล้วก็ แจ็กแปปโฮครับและก็แป้งฝุ่นครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชน
หยุด หยุดเอาสตรอเบอรี่มาขาวเนาะมึงว่าขาวไหม
สตรอเบอรี่เหรอ
ขาอีเนี่ยขาว สตรอเบอรี่นะครับ มาดูนะครับแป้งฝุ่นครับกินใบสตรอเบอรี่ครับ
ไม่ใช่ใบกระท่อม
โมกินสตรอเบอรี่ยั่วๆให้ดูหน่อย เดี๋ยวเอาลูกไหนเอาลูกนี้เดี๋ยว ลูกนี้ เอาแบบกินแบบขอเป็นท่ายั่วที่สุดนะ
เอาแบบหน่อยดิ
อ่ะ
ขอเป็นฉาก love scene คิดว่าลุงเป็นกูอ่ะ
ตอนนี้
ทำดนตรีให้ด้วยดิ
คือ
ปากกูเหม็นหน่อยโม ปากเหม็นอ่ะ
ใช่เหรอ
โอ้
โหมึงเอากูมาฆ่า
เหม็นเหมือนกันเลยอ่ะ เหม็นอ่ะโม อ่ะกูยอม เอาแล้วมึงไม่กินเลย
ถ้าหายใจแทบตาย
มึงดูตัวอย่าง
ลูกไหน
ก็ลูกนี้อีโม
กูเลียเองเป็นไร
ยั่วๆเนาะ
เต็มระบบ
กล้องกล้วยจ้า ปืนมาเอาปืนมา เอาปืนมา อย่าได้แบบนี้เอาปืนมา
มึงต้องหมอบลงมาแล้วจังหวะเนี้ย
แทงแทง
แล้วทำไมกูยิงกล้องมึงไม่พังวะ แทงแทง แม่งไม่แตกวะ
ปืนพันพอแทงแทงแทง
เสียงมันกล้องไง
เดี๋ยวมึงโดนยิงมึงโดนยิงปุ๊บมึงหยิบมามึงหยิบลูกปืนแล้วมึงคาบเคี้ยวแล้วมึงก็เดินหนีอ่ะ ยิง
อะไรนะ
แทงแท งแทง
แทงแทงแทง แทง
เล่นพับจีเยอะ
กูว่ามึงดูเกมเยอะไอ้ได้
GTA ครอบงำนะ
ไปยิงล้อรถเลย
หยุดเดี๋ยวนี้ออกมา ใครอยู่ข้างในออกมาเดี๋ยวนี้
ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว
ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว
มาว่ะลุง มาว่ะ
เฮ้ยมาว่ะ
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
พวกชื่นมาลุง วอมจริง
ยิงขึ้นมาดิ
แทง
เกลียดเสียงปืน
ลุงมีอะไร
ยิงเลย ยิงเลย
ไม่ยิง
ไม่เล่นกับกูด้วย
มองไหม
แทง
กูมีปืนอะมองไหม
เดี๋ยวไปเก็บปืนนะแทง
สตรอเบอรี่
เขาไม่กล้าทุบหรอก
มึงต้องกล้าดิ
เฮ้ยไม่กล้าหรอก
มึงต้องกล้า มึงต้องกล้า
ลุงไปล้างปากอ้วกจริง จริง ล้างปากก่อนแล้วมาดูอ้วกจริง
เป็นเพราะขี้แร้กูเหรอ
และลุงเลย
ไม่จริง
จริง
ไม่เหม็นหรอก
มันกลิ่นโคโลนอยู่แหละแต่คือ มันมีกลิ่นจักแร้แบบแซมเข้ามา สมมติในกลิ่นโคโลน
ดมใหม่ดมใหม่ดม
มันแซมเข้ามา
แล้วโคโลนก็หายไป
ใช่ เขารักกันแล้วมึงดูลุงแต่มึงดูลุงมึงดูลุง ดูความเป็นไร
นี่นัทวิทย์สวัสดีครับนัทวิทย์ครับช่อง วาสตูดิโอครับวาสตูดิโอครับ
น่า
ไปกันต่อไป
เกิดในครอบครั
วระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิด
เดี๋ยววันนี้นะครับเขามีกบทอดข้างทางที่เพชรบูรณ์ขายเราเดินมาผ่านร้านเราเจอพอดี เป็นกบทอดแบบว่าพิเศษนี่พิเศษ มันหนังมันเหนียวอ่ะลุง
กินได้เลย
ต้องดีดละ
คนละ
กินแล้วล่ะ
คนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่ง
เฮ้ยเหม็น
หัวเขียว
ไม่น่าเล่นอ่ะ
หลบระเบิด
ปาเข้ามาข้างในหลบระเบิด
ระเบิดลงหลุม เดี๋ยวจะโตจริง
โอ้ยก็พูดไปงั้นแหละไม่ใช่คนแบบนั้น
คนในนั้น
มันจะถ่ายรูป มันจะถ่ายรูปแต่กล้องอยู่กับมัน
ลืมนะครับ บางทีมึงก็คิดว่ากูด่าจริงจัง
สาม เดี๋ยวลุงถามก่อนหนูไม่ได้ลุงถามก่อน อยู่ไหนเนี่ยบ้านอยู่ไหนกัน ฮะ อยู่บ้านไหนหมู่บ้านไหน แล้ว นี่หนูอายุเท่าไหร่ละ หนูอายุเท่าไหร่ละ20แล้วคนเนี้ย18ไหนคนไหนผัวหนูอยู่เนี่ยไหนบอกลุงก่อนไหนคนไหนแฟนหนู คนไหนแฟนหนู
ไหนคนไหนอยากรู้ คนไหน
คนไหนแฟนหนูชี้เสื้อเขียวเนี่ยเหรอ กันยัง
อ๋อยัง
ไม่เชื่อหรอก นะพระอัน
เข้าได้
ใครเข้าก็ได้ นู่นในนกเขาคูจุก จุกรูนกมันเรียกดูหาชูมัน
ฟ้า คอลงเสียงว่า
เลือกเพลงก็ไม่บอกกูด้วยโคตรเก่าเลยเก่าพอๆกับตีหัวเลย เอาเพลงใหม่ๆเลยดิ
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
อยู่มหาชัยเอง อยู่มหาชัย